สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความรู้นอกห้องเรียนนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อชาวีครับ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่ออารยาค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ อืม แค่ชื่อก็ฟังดูน่าค้นหาแล้วนะครับ หุบเขากระดูกสันหลังมังกร ปริศนาโบราณแห่งคุนหลุน
ใช่ค่ะ มันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากๆ ระหว่างตำนาน สถานที่จริง แล้วก็วัฒนธรรมสมัยใหม่ด้วย
ครับ เราจะมาเจาะลึกกันนะครับว่า แนวคิดนี้มีความสำคัญยังไงบ้าง
ทั้งในมุมของภูมิศาสตร์ ความเชื่อโบราณ แล้วก็อิทธิพลที่ส่งมาถึงยุคเราๆนี้ล่ะค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย
คือพอได้ยินชื่อหุบเขากระดูกสันหลังมังกรเนี่ยนะครับ มันรู้สึกได้ถึงความยิ่งใหญ่ ความลึกลับเลยนะ
จริงค่ะ
เหมือนพาเราเข้าไปในดินแดนผจญภัยไกลๆ ซึ่งจุดศูนย์กลางของเรื่องทั้งหมดนี้ มันคือสถานที่ที่มีอยู่จริง นั่นก็คือเทือกเขาคุนหลุน
ถูกต้องค่ะ แต่เทือกเขาคุนหลุนเนี่ยมีความหมายมากกว่าแค่แนวเขาหินขนาดมหึมาในประเทศจีนนะคะ
ครับ
สำหรับคนจีนโบราณแล้วเนี่ยที่นี่เปรียบเสมือนเอ่อศูนย์กลางของจักรวาลเลย เป็นแกนของโลก
อ๋อ เหมือนเป็นเสาที่ค้ำจุนระหว่างสวรรค์กับโลก อะไรแบบนั้น
ใช่เลยค่ะ เขาเรียกว่า Axis Mundi เป็นสะพานเชื่อมมิติกันเลยทีเดียว
ฟังดูคล้ายๆกับภูเขาโอลิมปัสของตำนานกรีก หรือต้นพิภพอิกดราซิลของพวกไวกิ้งเลยนะครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากค่ะ ในความเชื่อของลัทธิเต๋าเนี่ย คุนหลุนคือที่ประทับของทวยเทพของเซียนผู้เป็นอมตะ
ครับผม
และเชื่อกันว่ามีบุคคลสำคัญอย่างพระแม่ซีหวังหมู่ สถิตอยู่ด้วย เป็นผู้ที่ครอบครองสวนท้อทิพย์ที่ให้ผลเป็นยาอายุวัฒนะ
โอ้โห ยิ่งทำให้คุนหลุนกลายเป็นดินแดนที่ดูศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ลึกลับเข้าไปใหญ่เลย
ใช่ค่ะ เต็มไปด้วยความลับแล้วก็พลังงานเหนือธรรมชาติ
พอเข้าใจภาพความยิ่งใหญ่แล้วครับ แต่คำถามที่ผมยังสงสัยอยู่ก็คือ แล้วทำไมทำไมต้องเป็นกระดูกสันหลังมังกรล่ะครับ ชื่อนี้มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่
คำอธิบายเรื่องนี้มีอืมสองมิติที่น่าสนใจซ้อนกันอยู่ค่ะ
ครับ
มิติแรกเนี่ยคือเรื่องทางกายภาพล้วนๆเลย
คือดูจากรูปร่างหน้าตาของภูเขาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ เทือกเขาที่มันเอ่อซับซ้อนทอดยาว มีสันเขา แหลมแหลมสูงสูงต่ำต่ำๆต่อเนื่องกันไปเป็นระลอกคลื่น
อ่าฮะ คนโบราณมองแล้วก็จินตนาการว่าเป็นแผ่นหลังของมังกรตัวใหญ่ที่กำลังหลับอยู่
ถูกต้องเลยค่ะ เหมือนปรากฏการณ์ที่เรามองก้อนเมฆเป็นรูปสัตว์ต่างๆ แต่นี่คือสเกลที่ใหญ่กว่ามากๆ ระดับภูเขาทั้งแนว
แล้วมิติที่สองล่ะครับ
มิติที่สองนี้จะลึกซึ้งกว่าค่ะ ในทางศาสตร์ฮวงจุ้ย ลักษณะภูมิประเทศแบบนี้จะถูกเรียกว่า หลงไม้
ลงไม้
หรือชีพจรมังกรค่ะ
ชีพจรมังกร
ใช่ค่ะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องรูปลักษณ์ภายนอก แต่เป็นความเชื่อว่านี่คือเส้นทางหลักที่พลังงานของโลก หรือที่เรียกว่าชี่ ไหลเวียนผ่าน
เหมือนเป็นสายธารแห่งพลังที่หล่อเลี้ยงแผ่นดินจีนทั้งหมด
ใช่เลยค่ะ ทำให้แผ่นดินมีความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็เจริญรุ่งเรือง
แต่เอ่อในมุมของคนสมัยใหม่ แนวคิดเรื่องชีพจรมังกรก็อาจจะฟังดูเหนือจริงไปสักหน่อยนะครับ มันพอจะมีคำอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์ไหมครับว่าทำไมคนโบราณถึงรู้สึกว่าพื้นที่แบบนี้มันพิเศษ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือนักภูมิศาสตร์บางคนเขาก็ตั้งข้อสังเกตนะคะว่าแนวชีพจรมังกรเนี่ยมันมักจะไปทับซ้อนกับแนวสันปันน้ำ
อ่าแหล่งต้นน้ำลำธาร
ใช่ค่ะ หรือไม่ก็เป็นแนวรอยเลื่อนของเปลือกโลก ซึ่งเป็นบริเวณที่มีพลวัตทางธรณีวิทยาสูง
ครับผม
คนโบราณก็อาจจะสัมผัสได้ถึงความพิเศษของพื้นที่เหล่านี้ ผ่านความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์หรือแหล่งน้ำ การตั้งชื่อให้เป็นชีพจรมังกรก็เลยเป็นวิธีทำความเข้าใจ แล้วก็ให้ความเคารพต่อพลังของธรรมชาตินั่นเองค่ะ
เป็นเรื่องที่ลึกซึ้งมากเลยนะครับ และเรื่องราวที่เก่าแก่ขนาดนี้เนี่ย อะไรที่ทำให้มันเอ่อกลับมาบูมอีกครั้งในยุคนี้ได้ล่ะครับ
พลังของสื่อเนี่ยแหละค่ะ มีส่วนอย่างมากเลยค่ะ
ครับ
ความสนใจในเรื่องนี้ถูกจุดประกายขึ้นมาอย่างร้อนแรงอีกครั้งจากซีรีส์จีนเรื่องปริศนาแห่งคุนหลุนค่ะ
อ๋อ Lost in the Kunlun Mountains
ใช่ค่ะ ที่ออกอากาศไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง
ผมเคยได้ยินชื่ออยู่ครับ ดังมากเลย แล้วอะไรในซีรีส์ที่ทำให้เรื่องของคุนหลุนกลับมาฮิตอีกครั้งครับ เขานำเสนอต่างจากตำนานเดิมๆยังไง
ซีรีส์เขาฉลาดมากเลยค่ะ คือหยิบเอาแก่นของตำนานคุนหลุนมาผูกกับฉากหลังในยุค ยุคสาธารณรัฐจีน
อ๋อ ช่วงที่บ้านเมืองกำลังวุ่นวายวุ่นวายมีความขัดแย้งทางการเมือง
ใช่เลยค่ะ มันเลยทำให้ตำนานที่เคยดูไกลตัวเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่จับต้องได้มากขึ้น
ครับ
เนื้อเรื่องก็จะเกี่ยวกับตัวเอกที่ต้องเข้าไปพัวพันกับการตามหาขุมทรัพย์ในเทือกเขาคุนหลุน
เปลี่ยนจากเรื่องเล่าเหนือจินตนาการ มาเป็นการผจญภัยที่มีเดิมพันสูงในยุคประวัติศาสตร์ที่คนดูเข้าถึงได้ง่ายกว่า
ถูกต้องค่ะ มันดึงดูดคนรุ่นใหม่ที่ชอบเรื่องราวซับซ้อนมากกว่าแค่ตำนานเทพเซียนแบบเดิมๆ
น่าสนใจครับ
แล้วมันยังไปสอดคล้องกับแนวเรื่องเล่าที่กำลังฮิตถล่มทลายในจีนด้วยค่ะ ที่เราอาจจะเรียกว่าแนวสำรวจสุสานโบราณ
อ๋อ ให้นึกภาพคล้ายๆ อินเดียนาโจนส์หรือลาล่าครอฟต์อะไรแบบนั้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่เป็นเรื่องราวที่เน้นการผจญภัยไขปริศนาในสถานที่ทางประวัติศาสตร์ของจีนโดยเฉพาะ การที่ซีรีส์นำตำนานคุนหลุนมาอยู่ในกรอบแบบนี้ ก็ยิ่งทำให้คนรุ่นใหม่อยากกลับไปค้นหาว่าตำนานดั้งเดิมของมันเป็นยังไง
กลายเป็นว่าสื่อสมัยใหม่มีพลังในการปลุกตำนานเก่าแก่ให้มีชีวิตขึ้นมาได้จริง ๆ นะครับ
ใช่เลยค่ะ
แต่ทั้งหมดก็วนกลับมาที่สัญลักษณ์ที่ทรงพลังที่สุด นั่นก็คือมังกร ผมยังสงสัยอยู่เลยครับว่า ที่เราพูดถึงกระดูกมังกรกันเนี่ย ตกลงมันคืออะไรกันแน่ครับ เป็นแค่ชื่อเปรียบเปรย หรือว่ามันมีมีกระดูกอยู่จริง
คำถามนี้นำเราไปสู่จุดที่น่าทึ่งที่สุดของเรื่องราวทั้งหมดเลยค่ะ
ๆ ครับ
คำตอบคือมันมีความหมายซ้อนกันอยู่ ในมิติแรกอย่างที่เรารู้กันดี มังกรคือสัญลักษณ์แทนอำนาจ ความโชคดี องค์จักรพรรดิ
ครับ คนจีนก็คือลูกหลานแห่งมังกร
ใช่ค่ะ
อืม
ดังนั้นกระดูกมังกรในเชิงสัญลักษณ์ ก็เลยหมายถึงแก่นแท้แห่งพลังของแผ่นดิน
นั่นคือในเชิงเปรียบเทียบ แต่ในชื่อหุบเขากระดูกสันหลังมังกรเนี่ย มันชวนให้รู้สึกว่าน่าจะมีอะไรที่เป็นรูปธรรมมากกว่านั้น
และมันก็มีจริง ๆ ค่ะ ซึ่งนี่คือมิติที่สองที่เชื่อมโยงกับวิทยาศาสตร์อย่างคาดไม่ถึงเลย
ยังไงครับ
คือในประวัติศาสตร์ของจีนมีการขุดพบสิ่งที่เรียกว่ากระดูกมังกร หรือหลงกู่อยู่บ่อยครั้ง
เดี๋ยวนะครับ มีจริง ๆ เหรอครับ
มีจริง ๆ ค่ะ และที่สำคัญคือมันถูกนำไปใช้เป็นส่วนผสมในยาจีนแผนโบราณมานานเป็นพันปีแล้วด้วย
หา นี่หมายความว่า ยาจีนโบราณที่ใช้กระดูกมังกร คือการนำกระดูกมาบดให้คนกินจริง ๆ หรือครับ แล้วมันคือกระดูกของอะไรกันแน่
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมาก และความจริงก็คือ สิ่งที่คนโบราณเรียกว่ากระดูกมังกรนั้น แท้จริงแล้วมันคือซากฟอสซิลของไดโนเสาร์ค่ะ
อะไรนะครับ
แล้วก็รวมถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมยุคก่อนประวัติศาสตร์อื่น ๆ ด้วย
นี่แปลว่าตำนานมังกรอันยิ่งใหญ่ที่เราได้ยินได้ฟังกันมาตลอด อาจจะมีรากฐานมาจากการที่คนในสมัยโบราณ ไปขุดเจอซากฟอสซิลไดโนเสาร์
แล้วจินตนาการว่ามันคือกระดูกของสิ่งมีชีวิตในตำนาน
อย่างนั้นเหรอครับ
มีความเป็นไปได้สูงมากค่ะ ลองจินตนาการว่าชาวบ้านในยุคที่ยังไม่มีความรู้ด้านบรรพชีวินวิทยา ไปขุดเจอกระดูกสันหลังขนาดมหึมา หรือฟันซี่ใหญ่เท่าฝ่ามือ
โห
หรือกะโหลกที่มีรูปร่างแปลกๆ มันคงง่ายมากที่จะเชื่อว่านี่คือร่องรอยของสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่อย่างมังกร
แล้วเรื่องที่นำไปใช้เป็นยารักษาโรคล่ะครับ หมายความว่ามีการบดฟอสซิลไดโนเสาร์ให้คนไข้กินจริงๆเหรอครับ
ใช่ค่ะ มีบันทึกย้อนไปหลายร้อยปีเลย ร้านยาจีนในสมัยก่อนจะมีกระดูกมังกรขายกันเป็นเรื่องปกติเลย
แล้วเขาเชื่อว่ามันช่วยรักษาอะไรครับ
เขาก็จะนำมาบดเป็นผง เชื่อกันว่ามีสรรพคุณช่วยสงบจิตใจ ระงับอาการชัก หรือแม้กระทั่งห้ามเลือด
อ๋อ
เพราะตัวฟอสซิลมีแคลเซียมสูงพอเป็นผงก็อาจจะมีคุณสมบัติดูดซับความชื้นได้ดี จนกระทั่งช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ที่นักบรรพชีวินวิทยาตะวันตกเข้ามาศึกษา แล้วยืนยันว่ากระดูกมังกรเหล่านี้คือซากฟอสซิล ความจริงก็เลยปรากฏขึ้น
สุดยอดเลยครับ นี่มันเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อตำนานไปเลยนะเทือกเขาคุนหลุนก็เลยกลายเป็นเหมือนจุดบรรจบที่สมบูรณ์แบบ ระหว่างจินตนาการในตำนานกับความจริงทางธรณีวิทยา
ถูกต้องค่ะ มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามใหม่ว่า หรือแท้จริงแล้วมังกรอาจจะเคยมีตัวตนในรูปแบบของสิ่งมีชีวิตยุคก่อนประวัติศาสตร์จริง ๆ ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว
แล้วก็หลงเหลือเพียงร่องรอยไว้ให้คนรุ่นหลังได้จินตนาการต่อ
นั่นเองค่ะ
และมันก็ทำให้สงสัยต่อไปด้วยว่า การที่คนเรามองเห็นรูปร่างของมังกรซ้อนทับอยู่บนภูมิประเทศเนี่ย เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเฉพาะในวัฒนธรรมจีนกับเปล่าครับ
อ๋อ ไม่เลยค่ะ นี่เป็นอีกประเด็นที่น่าสนใจมาก เพราะชื่อสันหลังมังกรถูกนำไปใช้เรียกสถานที่ที่มีลักษณะทางภูมิประเทศโดดเด่นในหลาย ๆ ที่ทั่วโลกเลยนะ
อย่างที่ไหนบ้างครับ
ที่ดัง ๆ และชัดเจนมากก็คือ Dragon's Back ที่ฮ่องกงค่ะ
อ๋อ เคยได้ยินครับ เป็นเส้นทางเดินป่าที่คนนิยมไปกัน
ใช่ค่ะ เพราะสันเขาที่คดเคี้ยวไปมา เมื่อมองจากมุมสูงจะดูเหมือนแผ่นหลังมังกรจริง
ในประเทศไทยเองก็มีเหมือนกันใช่ไหมครับ ผมคุ้นๆว่าเคยได้ยินที่ภูทับเบิก
ๆ ใช่ค่ะ ที่ภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ มีเส้นทางถนนที่คดเคี้ยวไปตามสันเขา ซึ่งถูกเรียกว่าสันหลังมังกร เป็นจุดชมวิวที่สวยงามมาก
ครับ
และถ้าพูดถึงความยิ่งใหญ่อลังการ ก็ต้องนึกถึงนาขั้นบันไดสันหลังมังกรที่เมืองหลงซึ่งประเทศจีนค่ะ
โอ้โห อันนั้นคงจะสวยมากแน่
สวยสุดบรรยายเลยค่ะ เป็นนาขั้นบันไดที่ลดหลั่นไปตามไหล่เขา คดเคี้ยวเป็นริ้วๆ เหมือนเกล็ดบนสันหลังมังกรที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่จริง ๆ
การที่ชื่อนี้ถูกใช้ในหลาย ๆ ที่แสดงให้เห็นถึงแนวโน้มร่วมกันของมนุษย์เราเลยนะครับ ที่มักจะมองเห็นรูปร่างของสิ่งมีชีวิตในตำนาน ซ้อนทับอยู่กับความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ
ใช่ค่ะ มันเป็นวิธีหนึ่งในการสร้างความหมายและเชื่อมโยงตัวเองเข้ากับโลกที่ยิ่งใหญ่กว่า
พอเรานำชิ้นส่วนทั้งหมดมาประกอบกันแล้ว จะเห็นได้เลยว่า หุบเขากระดูกสันหลังมังกร จึงไม่ใช่แค่ชื่อของสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่ง
แต่มันเป็นเหมือนแนวคิดที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น
ใช่ครับ มันคือการรวมเอาความเชื่อ ความเคารพต่อธรรมชาติ ตำนานโบราณ และเรื่องราวในยุคสมัยใหม่เข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว
ตั้งแต่เทือกเขาคุนหลุนอันศักดิ์สิทธิ์ในฐานะแกนของโลก ไปจนถึงการตีความซากฟอสซิลไดโนเสาร์เป็นว่ากระดูกมังกร แล้วก็แรงบันดาลใจที่ส่งต่อไปยังซีรีส์ชื่อดังในปัจจุบัน
ทุกอย่างเชื่อมโยงกันหมดเลย
ใช่ค่ะทำให้คุนหลุนยังคงเป็นปริศนาที่รอการตีความใหม่ๆ ในทุกยุคสมัย คิดกันต่อนะคะ
ก่อนจะจากกันไป เราอยากทิ้งคำถามไว้ให้ลองคิดกันดูนะครับ ถ้าตำนานมังกรอันยิ่งใหญ่ มีที่มาจากการค้นพบซากฟอสซิลไดโนเสาร์จริง ๆ แล้ว ตำนานอื่น ๆ ที่เราเคยได้ยินกันมา ไม่ว่าจะเป็นยักษ์หรือพญานาค อาจมีรากฐานมาจากความจริงอะไรซ่อนอยู่บ้าง
และถ้าลองมองไปรอบๆตัวเรา สถานที่ทางธรรมชาติในบ้านเรามีที่ไหนบ้างคะ ที่ชื่อหรือลักษณะของมันทำให้เราจินตนาการไปถึงเรื่องราวในตำนานได้บ้าง
วันนี้ผมชาวีครับ
วันนี้ฉันอารยาค่ะ ต้องขอตัวลาไปก่อน
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ ใช่เนื้อหาที่คุณตามมาหาอยู่หรือเปล่า หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราความรู้นอกห้องเรียนกันด้วยนะครับ วันนี้พวกเราขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีครับ